สวัสดีครับ สวัสดีครับ พญานาคราชนะครับ 1 2 3 4 5 5 เศียรนะครับผมนะ5 เศียร นะครับซึ่งมีสองด้านนะครับมีสองด้านมีสองด้าน ด้านนี้เป็นองค์สีเป็นสีแดงนะครับ ด้านนี้เป็นองค์สีแดงนะครับส่วนด้านนี้เป็นองค์สีทอง องค์สีทองนะครับผมเนาะ นะครับ ห้าเศียรเหมือนกันนะครับผมนะห้าเศียร ห้าเศียรเหมือนกันนะครับข้างละห้าเศียรนะครับผมเนาะ นะครับ วัดบางปงเทพธารามนะครับ วัดบางปงเทพธาราม ใครจะมาทำบุญได้นะครับเปิดทุกวันครับ เปิดทุกวันนะครับผมเปิด เข้าไปทำบุญข้างในนะครับผมไปไหว้พระนะครับผมเนาะทำบุญข้างบนนะครับ ขอเรียนเชิญได้นะครับวัดบางปงจ้ะ ข้างในจะสวยงามมากเลยนะครับข้างในนะครับ ข้างในจะสวยงามมากเลยนะครับผมเนาะ สวัสดีครับ